สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี้ย ได้ของเล่นใหม่มานะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนเด้ออ่าไข่จ้ะไข่ลูกเป็ด เออนะคะไข่ลูกเป็ดกับไข่อย่างน้อย ไม่รู้ว่ามันอันเดียวไหมกับไข่อ่อนพะนะเออดูแพ็กเกจมันน่ารักนะ แล้วก็ เขาส่งมาแบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย อันเนี้ยรวมถ้าถ้าถ้าหนึ่งอันนี้กี่ลูกนะสองเออแปด สอง สี่หกแปดแปดฟองนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะทุกคนนะ แล้วก็ส่งมาแบบนี้แพ็กเกจดีมากคือแบบว่าเวลาส่งก็ไม่ต้องกลัวว่ามันแตกนะ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท แปด ฟอง รวมส่งก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ เออ เดี๋ยวมาลองดูกันนะทุกคนนะ นี่ เดี๋ยวเอาออกให้ดูแบบนี้ไปเลยนะจ๊ะ เออ เดี๋ยวของเล่นมาใหม่ เมืองว่ามันสิแบบว่า น่ากินไหม เริ่ม อื้อหืออื้อหือ มันจะอร่อยไหม แพ็กเกจเขาหน้าตาดีนะ อืม ล้างทำความสะอาดมาอย่างดีนะคะมึงพี่น้อง เอาเริ่มกันเลยเนาะ อุ้ย โล นี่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 อย่างนี้เลยเนาะ เขาบอกว่ามันสะแกะกินได้เลยนะคะ นัว อืม นัวมาก อืม นะคะนัว เดี๋ยวแกะให้ดู ว่ามันเป็นยังไง ไข่โตอ่ะพี่น้อง แบบพร้อมกินเลย แล้วก็แพ็กเกจดีนะคะ เวลาจัดส่งก็ เนี่ยค่ะ ระยะสอง แบบนี้เลยพี่น้อง เอา มากินกันแบบที่นี่เฮ้า นัวค่ะนัว น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดเอาค่ะนี่ อืม อืม อร่อย ก็เหมือนที่เรากินนั่นแหละค่ะ อืม ไข่ขาว แข็งแข็งไข่ด้านมันอะ อืม อืม บ่มีผักแพรวจ้ะ อืม เอาผักคุณเลิศไปก่อน แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากกินแบบว่าร้อนๆอุ่นก็แกะออก แล้วก็เอาไปต้มไปนึ่งมาก็ได้นะคะ แต่อันนี้มันพร้อมกินเลยค่ะ แกะออกก็กินได้เลย อันนี้ระยะสองตัวมัน ดูดูอีกสีหนึ่งก่อนนะ อันนี้ข้างหน้าเขียนว่า ไข่อ่อน มันเป็นยังไง อืม เอาไหมพี่น้อง อืม อันนี้น่าจะเป็นไก่ อืม อู้ ระยะสองเช่นกันจ้ะ นัวๆ รสชาติก็เป็ดกับไก่ก็คล้ายๆกันค่ะ แต่มีความรู้สึกว่าอ่า เป็ดจะไม่คาวเท่ากับไก่นะ คือมันไม่ได้คาวหรอก มันมีกลิ่นอ่ะเขาเรียกว่ากลิ่นไก่จะแรงกว่ากลิ่นเป็ดนะ อืม ในส่วนตัวนะคะ เห็นไหม ระยะสอง นี่ อืม อืม อร่อยค่ะ ไข่ห่างข้าง ไข่โตนะพี่น้อง อันนี้จะเป็นไก่ ส่วนนี้จะเป็นเป็ดค่ะ อืม อร่อยนะ เก็บไว้ในตู้เย็น นะอีกสักฟอง สะอาดค่ะ น้ำมันนัวมาก นัวนัว นี่ ส่วนตรงนี้จะเป็นตัวมันจ้ะ ไข่ด้าน ไข่ด้านไข่ไก่เล็กๆค่ะไม่ใช่ไข่ด้าน เอาถึงไปหรอ นี่ อันนี้ไข่ขาวไข่ด้านมันอะแข็งๆ อันนี้เป็นตัวมัน อร่อยจ้ะ เสียดายว่ามีผักแพรว ถ้ามีผักแพรวจะอร่อยมาก จะเข้ากันกว่านี้นะคะ แนะนำนะแบบเนี้ย ไม่แตกด้วย พร้อมกินได้เลย ไข่ทั้งเป็ดเด็ดทั้งไก่ ราคาถ้าแปดฟองที่เราซื้อมาก็ร้อยหกสิบ รวมส่งก็หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท ไม่แพงเลยค่ะ ถูก